รีวิวนะครับผม อันนี้นะครับอ่าเป็น Booster นะครับ by ค่าย Tokky นะครับผมตัวนี้คือเสียงดีมากนะครับนี่คือปรับโทนนะครับแต่นี้ใช้ได้เป็นเป็นทั้ง clean boost แล้วก็ gain high gain แล้วก็ gain boost ด้วยนะครับ เป็นเป็นเป็น clean boost แล้วก็ gain boost นะครับผมอ่าสมมติว่าเรา อันนี้เป็นเสียง clean กีตาร์ใช้เป็น Tele นะ อ่าเหยียบครับ อันนี้ผมปรับไว้ volume มัน balance ไปหน่อยครับ อ่านี่ครับผมปิดครับ เหยียบครับ ปิดครับ อ่ะ คือถ้าเปิดเนี่ยเสียงมันจะมาเต็มมากๆนะครับผม อ่ะปิดนะ เปิดนะครับ เนี่ยครับ อ่ะปิดครับ อ่ะอันนี้จะเป็นย่านนะครับสมมติเราปรับไว้ที่บ่ายสามนะครับ ประมาณสักบ่ายสามอยู่บ่ายสามอยู่ประมาณนี้อ่ะ อ่า สมมติผมปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้กีตาร์อีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้คืออาจจะ มันจะสายเพี้ยนสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผม นี่คืออย่างนี้นะครับ เปิดครับ อ่า เสียงดังขึ้นชัดเจนนะครับ ปิดครับ อ่า โอเคนะครับผมก็ชัดเจนนะครับไปเป็น volume นะครับ อ่า ผมจะปิดก่อนนะครับ ตัวนี้ ดู volume ที่แอมเรานะครับว่าเท่าไหร่แล้วก็ปรับตัวนี้แก้ได้ครับ เปิดครับ ปิดครับ เปิดครับ อ่ะดังขึ้นชัดเจนนะครับผมอยู่ประมาณนี้ก็ได้ เหยียบครับ ถามว่ามันเปลี่ยนโทนกีตาร์ไหมผมว่าไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ตรงนี้เราปรับแก้ได้นะครับ ตัวนี้ครับคือเสียงดีมากนะ ปิดครับ แค่ไว้ boost ช่วยให้มันดังขึ้นเฉยๆครับ โอเคครับ ตามนี้นะครับ ที่ลงขายนะครับ ขอบคุณครับ